วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว เป็นสถาบันอุดมศึกษาต่ำกว่าปริญญา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา ที่มุ่งพัฒนาอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน โดยนำองค์ความรู้ ภูมิปัญญา และทรัพยากรในท้องถิ่น มาใช้จัดการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนและท้องถิ่น ภายใต้ปรัชญา ชุมชนนำหน้า พัฒนาด้วยวิชาการ ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี เพิ่มศักยภาพที่ดีของชุมชน มุ่งวิสัยทัศน์ เป็นสถาบันทางวิชาการเพื่อพัฒนาชุมชน โดยมีอัตลักษณ์ ใฝ่รู้ มีวิชา พัฒนาชุมชน และเอกลักษณ์ สร้างโอกาสการเรียนรู้สู่ชุมชน วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว จัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว มีพื้นที่ สี่สิบสาม ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา ดำเนินการบริหารงานโดยใช้หลักการมีส่วนร่วม จากผู้ทรงคุณวุฒิจากภาครัฐ เอกชน และชุมชน ในรูปของคณะกรรมการ ประกอบด้วย สภาวิทยาลัยชุมชน และสภาวิชาการ ปัจจุบัน มีนายสุภชัยยุวถาวร เป็นประธานกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว และมีนายศิรพจน์ จริยวุฒิกุล เป็นประธานสภาวิชาการ และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว จัดการศึกษาหลักสูตรอนุปริญญา หลักสูตรฝึกอบรม และบริการวิชาการตามความต้องการของชุมชน บริการจัดการศึกษาเพื่อสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนตามหลักการ เปิดกว้าง เข้าถึงง่าย ค่าใช้จ่ายถูก วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว จึงได้จัดสถานที่จัดการศึกษาครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดสระแก้ว ดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอตาพระยา สอง โรงเรียนบ้านพร้าว อำเภอวัฒนานคร สาม บริษัทเอี่ยมบุรพาจำกัด อำเภอวัฒนานคร สี่ สำนักงานเทศบาลตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด ห้า ที่ว่าการอำเภอเขาฉกรรจ์ วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ดำเนินงานจัดการศึกษา โดยมีโครงสร้างการบริหารที่เอื้ออำนวยต่อการบริหารจัดการ ให้เกิดประสิทธิภาพ ประกอบด้วย คณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชน จำนวน สิบสี่ คน คณะกรรมการสภาวิชาการ จำนวน เก้า คน ข้าราชการครูจำนวน สิบห้า คน พนักงานราชการจำนวน สิบสี่ คน ลูกจ้างจำนวน สิบ คน จากการจัดการศึกษาหลักสูตรอนุปริญญาและหลักสูตรฝึกอบรมที่ผ่านมา วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว มีผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรอนุปริญญาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คน หลักสูตรฝึกอบรมรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ปัจจุบันการศึกษาตามความต้องการของชุมชน สี่ สาขาวิชาประกอบด้วย หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอง สาขาการปกครองท้องถิ่น สาม สาขาการศึกษาปฐมวัย สี่ สาขาการจัดการทั่วไป จำนวนนักศึกษารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน วิทยาลัยชุมชนสระแก้วมีผลการประเมินตนเองตามเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สาม ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา จำนวน เจ็ด ด้าน สิบหก ตัวบ่งชี้ ซึ่งได้ดำเนินงานระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ผ่านการฝึกอบรม ผู้สำเร็จการศึกษาและผ่านการฝึกอบรมจากวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ได้รับการพัฒนาครอบคลุมตามมาตรฐานของหลักสูตรแต่ละวิสาขาวิชา และมีคุณภาพตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทั้งด้านวิชาการ ด้านความสามารถพื้นฐานทั่วไป และด้านคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณ สามารถนำความรู้และทักษะไปเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน
สวัสดีค่ะ ความประทับใจที่มีกับวิทยาลัยชุมชน หลังจากที่เราได้เรียนจบอนุปริญญาศิลปศาสตร์ สาขาการค้าชายแดน แล้วก็ได้อบรมหลักสูตรระยะสั้นเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นของอำเภอเก้าอำเภอจังหวัดสระแก้วนะคะ ได้นำความรู้ที่ได้ทั้งหมดนี้ค่ะมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน ทั้งด้านการงานการเงินชีวิตเศรษฐกิจก็มีความสุขดีค่ะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ จากการที่ได้มาเรียนที่วิทยาลัยชุมชนเนี่ยทำให้มองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ทำการค้ากับประเทศกัมพูชา เพื่อรองรับการเปิดอาเซียนนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ แล้วก็วิทยาลัยชุมชนค่ะ
ด้านที่ สอง ด้านงานวิจัยหรืองานสร้างสรรค์ภายใต้บริบทของวิทยาลัยชุมชน วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ได้ดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ด้วยกระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน อีกทั้งยังมีการศึกษาวิจัยชุมชน และนำองค์ความรู้และผลการวิจัยไปพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ สาม ด้านบริการวิชาการแก่สังคม ด้วยปรัชญา ชุมชนนำหน้า พัฒนาด้วยวิชาการ ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี เพื่อศักยภาพที่ดีของชุมชน วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ได้จัดทำกิจกรรมและโครงการอย่างหลากหลาย ร่วมกับชุมชนในการเสริมสร้างศักยภาพ และพัฒนาชุมชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ อาทิ โครงการเกษตรอินทรีย์
ก็ทำให้กลุ่มเราเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ รู้จักว่าปลูกผักอินทรีย์แล้วไปขายที่ไหน แล้วมีคนรู้จัก เขาก็ชีวิตครอบครัวเขาก็ดีขึ้น แล้วในหมู่บ้านเขาก็สามารถไปหาผักที่ปลอดสารกินได้
และใช่ไหม
คือเราทำแค่เหมือนแบบพอพออยู่พอกินพอเพียง ไม่ได้ทำแบบมากมาย คือทำแบบว่าเอาไปขายเฉพาะวันนี้ให้หมดไปอะไรประมาณนี้ ขายวันต่อวันไม่มีค้าง
ผมเอสครับ นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว สาขาคอมพิวเตอร์รุ่น สิบสี่ ผมรู้สึกดีมากนะครับที่ได้มาเรียนวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว เพราะปัจจุบันเนี้ย ผมได้เข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆ จากการที่ได้มาเรียนรู้ที่วิทยาลัยนะครับ ดีขึ้นในเรื่องการเข้า Facebook Twitter หรือ ไลน์ ต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมจะไม่ค่อยเข้าถึงเทคโนโลยีสักเท่าไหร่ ทำให้ผมสามารถติดต่อกับนักกีฬาหรือว่าเพื่อนต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้ตัวเองรู้สึกว่าประหยัดทั้งเวลาในการเดินทางประหยัด ทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ ซึ่งได้มาศึกษาจากที่นี่ครับ รู้สึกดีมากๆครับ
ด้านที่ สี่ ด้านทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม และโครงการพัฒนาบุคลากร และนักศึกษาด้านการอนุรักษ์สืบสานเอกลักษณ์ ศิลปะ วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิถีชีวิตที่ดีงาม ส่งผลให้บุคลากร นักศึกษาผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ผ่านการฝึกอบรม เป็นผู้มีวิถีชีวิตที่ดีงาม
ก็ต้องขอบคุณวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ที่ให้ความรู้ให้ ถ่ายทอดความรู้ความสามารถจากท่านอาจารย์ทางแพทย์แผนไทยหลายๆท่านนะครับ ทำให้ผม สามารถที่จะนำวิชาชีพการนวดแผนไทย มารักษาคนป่วย ซึ่งเมื่อก่อนนั้น การนวดของผมจะเป็นลักษณะนวดผ่อนคลาย แต่พอได้รับการศึกษา จากวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ก็สามารถที่จะมานวดบำบัดรักษาอาการของผู้เจ็บป่วย ต่างๆได้ เช่นปวดข้อปวดหลังปวดเอวไมเกรน ก็สามารถที่จะ นำความรู้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ พร้อมทั้ง ได้ ขยายร้าน ให้ ใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับลูกค้าซึ่งมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ด้านที่ ห้า ด้านการบริหารและพัฒนาสถาบัน จากการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนประกอบกับการมีระบบบริหารจัดการที่ดี โดยมีคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชน เป็นผู้กำหนดและกำกับติดตามนโยบาย และระบบบริหารจัดการตามแผนปฏิบัติราชการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และคณะกรรมการสภาวิชาการ กำกับดูแลงานด้านวิชาการ ประกอบกับผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว มีการบริหารจัดการตามนโยบาย ใช้หลักธรรมาภิบาล มีทักษะในการสื่อสาร มีมนุษยสัมพันธ์ และความคิดสร้างสรรค์ ส่งผลให้การดำเนินงานของวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลอย่างยิ่ง
เพราะฉะนั้นวิทยาลัยชุมชนสระแก้วเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะสนองยุทธศาสตร์ในเรื่องของการพัฒนาคนได้เป็นอย่างดีในเรื่องการศึกษาเตรียมคนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเราก็ตั้งจุดไว้ก็คือว่าคนสระแก้วรุ่นใหม่ต้องรู้สี่ภาษาสองเงื่อนไขคือหนึ่งภาษาไทยเดี๋ยวนี้เราก็ต้องยอมรับว่า เด็กรุ่นใหม่ๆบางที อ่านภาษาไทยไม่ออก นะครับไม่รู้คำศัพท์ใหม่ๆอ่านไม่ได้หรือว่าในเรื่องภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนหรือภาษาเขมรซึ่งเราจะมีความจำเป็นที่เราจะต้องติดต่อสัมพันธ์กันนะสองเงื่อนไขก็คือในเรื่องของ ไอ ซี ที คนรุ่นใหม่ต้องรู้จัก ไอ ซี ที และก็สามก็คือเป็นคนดีซึ่งมันไม่ไม่ได้สอนเพราะฉะนั้นวิทยาลัยชุมชนสระแก้วเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนจังหวัดอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของภาษาเขมรวิทยาลัยชุมชนได้เปิดสอนภาษาเขมรให้กับทั้งประชาชนทั่วไปรวมทั้งข้าราชการให้มีหลักสูตรพิเศษนะครับให้สามารถสื่อสารกับเขมรได้อันนี้เป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับแล้วก็จังหวัดก็ได้ให้เป็นศูนย์ ไอ ซี ที นะของจังหวัดในเรื่องของการที่จะเชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลของประชาคมอาเซียนหรือเรื่องการท่องเที่ยวนี่คือจุดเด่นของวิทยาลัยชุมชนอีกอันหนึ่งต่อไปใครจะมาประชาคมอาเซียนจะไปเขมรต้องมาแวะวิทยาลัยชุมชนสระแก้วนี่คืออีกอีกประเด็นหนึ่งที่คิดว่านอกจากที่เราจะเสริมในเรื่องของการพัฒนาอาชีพซึ่งคนสระแก้วมีได้การเกษตรนะครับและด้านการเกษตรเราก็เป็นเป็นเต้ยนะครับเกษตรอินทรีย์วิถีสระแก้ววิทยาลัยชุมชนเราก็มีศูนย์เรื่องเกษตรอินทรีย์อย่างยิ่งนะครับเราจะมีศูนย์เกิดขึ้นมาโดยทางวิทยาลัยชุมชนใหญ่เนี่ยก็ได้จัดสรรงบประมาณมาให้ตั้งศูนย์เกษตรอินทรีย์ที่สระแก้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราได้เริ่มต้นในการพัฒนาว่าสระแก้วเราเป็นเกษตรอินทรีย์วิถีสระแก้วโดยวิทยาลัยชุมชนเนี่ยก็จะเป็นตัวแม่ในการขับเคลื่อนขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของจังหวัดในทำเรื่องเกษตรอินทรีย์วิถีสระแก้วเพราะฉะนั้นณวันนี้วิทยาลัยชุมชนเราตั้งมาเป็นระยะเวลาพอสมควรผมคิดว่าวิทยาลัยชุมชนสระแก้วเนี่ยจะเป็นแม่แบบในเรื่องของการพัฒนาต่างๆเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนที่ในในอดีตเนี่ยเขาด้อยโอกาสเขาไม่มีโอกาสและณวันนี้เขาได้มีโอกาสอย่างน้อยก็จะได้เริ่มต้นที่จะมีสถานที่ศึกษาคนที่ต้องการเรียนสายสามัญก็สามารถที่จะไปต่อถึงอนุปริญญาและก็เราก็เคย เอ็ม โอ ยู กับไม่ว่าจะเป็นราชภัฏวลัยอลงกรณ์ในการต่อเข้าสู่ปริญญาตรีหรือในเรื่องของคนที่ไม่อยู่ในระบบแล้วแต่ประกอบวิชาชีพเราก็สามารถต่อยอดแก้ปัญหาในชุมชนได้ต่างๆเป็นอย่างดีนะครับแม้แต่ทำหลักสูตรต่างๆที่เอื้ออำนวยต่อการค้าชายแดนเราก็ทำมาแล้วนะครับก็ฝากหวังว่าสระแก้วของเราวิทยาลัยชุมชนสระแก้วของเราจะเป็นหลักแล้วก็ที่สำคัญเป็นที่พึ่งของทุกคนคิดอะไรไม่ออกบอกวิทยาลัยชุมชนสระแก้วที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับเข้าสู่ระบบของการพัฒนาชนอย่างมีคุณภาพและเป็นประชาคมของประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็งต่อไป
ด้านที่ หก ด้านการพัฒนาและประกันคุณภาพภายใน จากการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลของวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว กลไกที่สำคัญ ซึ่งมีส่วนในการขับเคลื่อน คือระบบการประกันคุณภาพภายใน วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว จึงส่งเสริมบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของการประกันคุณภาพภายใน ร่วมสร้างและขับเคลื่อนการดำเนินงานตามระบบการพัฒนาและประกันคุณภาพภายใน ด้านที่ เจ็ด ด้านการพัฒนาตามอัตลักษณ์ของวิทยาลัยชุมชน จากการยอมรับอย่างกว้างขวาง ทั้งจากชุมชน องค์กร ผู้ประกอบการ ผู้ใช้บัณฑิต สถาบันอุดมศึกษา ได้สะท้อนให้เห็นว่า วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ได้ดำเนินการบริหารและจัดการศึกษา เป็นไปตามอัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ที่กำหนด ไว้อย่างมุ่งมั่นจนเป็นที่ประจักษ์ มั่นจน
นะครับ ได้เลือกเอา วิทยาลัยชุมชนสระแก้วเรียนก็เนื่องจากว่า มันเป็นระยะ สั้น คือระยะสองปี นะครับแล้วก็ตรงกับโปรแกรมที่เขาเปิดด้วย เพราะผมเองก็ทำ หน้าที่ทางการเมืองท้องถิ่นก็พอดีไปเรียนในเรื่องของการเมืองการปกครองเนี่ย ซึ่งมันก็ เข้ากับ สภาพแวดล้อมของตนเองนะครับก็เห็นว่า เลือกเอาวิทยาลัยชุมชนเนี่ยมันสิ่งที่มันเหมาะแล้วก็มันตรงแล้วก็มันเป็น พื้นฐานของความรู้ให้กับชุมชนด้วย ฉะนั้นตรงเนี้ย มันเหมือน มันเหมือนเพาะบ่มให้เรามันเหมือนตั้งต้นให้เรานะส่วนอื่นที่เราจะไปรู้มากกว่านี้ตรงนี้ก็คือเป็นฐานให้เราแล้วไงเราถึงได้ก้าวไปตรงปริญญาตรีก้าวไปถึงปริญญาโทได้ แต่ว่าถ้าถ้าผมไม่มีตรงนี้นะ มันก็ไปไม่ได้ไงมันไปไม่ได้นะครับ แล้วไม่ใช่แต่ผมนะไม่ใช่แต่ผมนะ แล้วสำเร็จจากตรงนี้ สำเร็จจากตรงนี้ในระดับผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย เดชาธรดอกไม้นายกเบญจขร ณรงค์จันทร์มงคลนายกที่ วังทองอย่างนี้นะครับสจณรงค์ที่ทุ่งมหาเจริญ กำนัน กำนันที่ทุ่งมหาเจริญกำนันแหนบแหนบทองคำเขาก็ได้จากนี้ไปไปบริหาร ถิ่นชุมชนของเขาไง นะไม่ใช่เฉพาะผมนะสิ่งนี้เยอะแยะเลยนะ แล้วเขาก็พูดเสมอว่าถ้าไม่ได้ โอกาสทางการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนเขาก็ไปไม่ถึงดวงดาวนะ อย่างขนาดผมนี่ผมถือไปแค่ปริญญาโทนี่ผมก็ถือสุดยอดแล้วถือว่าสุดยอด นะสุดยอดแล้วไปปริญญาตรีก็ถือว่าสุดยอดแล้วก้ามก้าวก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปผมก็ว่าผมผมว่าสุดยอดแล้วจากพื้นฐานผมก็ไม่ได้เรียนอะไรมาเลยไง นะก็ถือว่าสุดยอดแล้วที่ผมที่ผมได้ได้ได้การอุ้มชูจากวิทยาลัยชุมชน สระแก้วเราอะนะ